สวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะฮะ กองพันทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกำลังพลในพื้นที่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองและพรานป่าในพื้นที่เนี่ยเข้าไปค้นหานายสงัดศรีตื้อ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี นะฮะอยู่ที่บ้านนาคูหาตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่หลงป่าครับนะฮะนายสงัดเนี่ยเข้าไปในป่าเพราะจะไปเก็บผักหวานฮะบนเขตรอยต่อของบ้านนาคูหากับบ้านแม่ลัวตำบลป่าแดง เข้าไปเนี่ยเที่ยงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกหก แต่คาดว่าที่หายไปเลยเนี่ย น่าจะหนีไฟป่า ก็เลยหลงทางหาทางกลับมาไม่ได้นะครับ ล่าสุดชุดค้นหานี่เจอแล้วฮะ ไปเจอนายสงัดซึ่งตอนที่เจอเนี่ยนายสงัดก็ยังมีสติดีอยู่นะฮะและจุดที่ไปเจอคือ อยู่ในป่าหลายวันนะฮะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็เพลีย แล้วก็กระหายน้ำ
ค่ะ
ก็เลยอยู่ติดกับริมน้ำเอาไว้ เพื่อที่จะดื่มน้ำประทังชีวิตและสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเขาไปเจอจุดนั้นแล้วก็นำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อตรวจร่างกายต่อไปครับ
ค่ะ ขอให้กลับมา